มา นี่มาแล้วครับรถหนักครับรถหนัก สายงานนี้นี่เขาใส่กันน้อยจังเลย ใส่กันไม่เยอะนะฮะ น่าจะอยู่ในระดับ4 ตันได้นะ รถป่าออดเราครับนะฮะ ล้อก็จะมุดซุ้มกันหน่อยๆนะ รีโว่ครับรีโว่ 2.8 นะฮะ เรามาดูทรงรถป่ากันมั่ง เป็นยังไงนี่ เขาก็จะล้อมุดซุ้มกันอยู่เรื่อยนะฮะนะ เขาชอบล้อมุดซุ้มกันอยู่เรื่อยเลยครับนี่ฮะ การปรับแต่งที่ดีๆนะครับนะฮะลองมาดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะมากมายสำหรับในคลิปของผมนะครับ นี่มาดูได้เลย แหนบแบบไหนจัดทรงกันแบบไหนนะครับ ย่อกันแบบไหนได้ดังใจกันที่ต้องการนะฮะ รถป่าใช้ขอบ15นะครับ ใช้ขอบ15เลย ใส่หนักจริง ป๋าชั่งน้ำหนักมายังอะเท่าไหร่
นี่4 ตัน4 ตัน 4 ตัน 100
4 ตัน 100แหมทีมงานนี้เขา พูดง่ายๆว่าเขาใส่ของน้อยจริงๆนะครับ แต่บางที่นะฮะเขาก็ใส่กันเยอะแต่ทีมงานป๋านี่ใส่น้อยนะครับ4 ตัน 100นี่ถือว่าเป็นธรรมดานะครับ แจ๋วเลย ไหนขอแอบดูครั้งนี้หน่อย ครั้งนี้ยางใหม่เลี่ยมกิฟ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เปลี่ยนมาใหม่กิฟๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเส้นกี่บาท ไอ้ยะ มีเสียงดังเลยครับ มา ป๋าไปเหยียบอะไรอ่ะมันถึงแตก
เหยียบหินในไร่
อ๋อเหยียบหินมา
ครับ เหมือนเหยียบแล้วเป็นแผลไม่รู้อะครับแต่ว่าเป็นแผลพอวิ่งมาแล้วบวม
แบนเลย
บวม
บวมอ่ะ
บวมบวมครับ
ไม่แล้วเมื่อกี้มันเป็นไงมันระเบิดเลย
ไม่ระเบิดครับมันไหวๆมันเต้นก่อนแล้วผมรู้ตัวว่ามันเต้นก็เลยจอด
อ๋อ ยางบวมมันเต้นเราถึงรู้เราก็เลยจอดเปลี่ยนเลยอ๋อเส้นเท่าไหร่เนี่ยโดนไปเส้นเท่าไหร่
4,500ปกติ 4,200ธรรมดา
<laughs>
อันนี้แปลงแล้วระบบเบรก
โดน 4,500 นะฮะ
อันนี้เบรกมือ แต่เป็นระบบไฟฟ้ามันเป็น
อ๋อ
solenoid ครับ ยิงน้ำมัน
ตัวนี้ชื่อว่าเป็นตัวเบรกมือที่ว่าล็อกอยู่เลย
จับ ตัวเนี้ย แต่ตัวนี้แปลงมาแยกไม่ต้องเข้า ABS
อืม
เดินตัว
นี่ผมต้องขอวิชาบ้างแล้วแหละ
ถ้าว่าเนี่ยสามารถที่จะ
กำลังเจอปัญหาเนี้ยนิสสันอยู่เนี่ย
เขาเรียกว่า ตัวเบรกมือนะครับนะฮะเบรกมือแล้วสวิตช์มันอยู่ยังไงป๋าขอดูสวิตช์หน่อยเดี๋ยวเขาต่อ
สวิตช์ก็เป็นตัวกดธรรมดา
อ๋อใช้สวิตช์แบบตัวกดเลย
ใช้ไฟฟ้ายิงมา solenoid ตัวเนี้ย
อ๋อ
solenoid ตัวนี้จะมาดันน้ำมัน จะจับเบรกหน้าต่อ
เราอยู่กันตั้งนานเราไม่ได้คุยกันเลยนะ
ใช้แค่เบรกหน้าอย่างเดียวใช่ไหม มันจับแค่เบรกหน้าอย่างเดียวคู่หน้าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็จับคู่หลังไอ้
อ๋อเข้าท่าดีนะ
ไอ้นี่จับคู่หน้า
ไปติดตั้งที่ไหนมา
ติดตั้งช่างกอกอีกแล้ว
ช่างกอก
ช่างกอก
ราคาเท่าไหร่ฮะครบชุดเลยเนี่ย
ครบชุดนี้1,500
1,500
1,500ติดตั้ง
โอ้ไม่ยาก
ผมส่งนาวาร่าไปเลยขึ้นสไลด์ไปเลยดีกว่า
ตัว
อ
ที่น้อย 600
ยู่นะครับนะฮะเพราะว่าหนัก4 ตัน 4 ตัน 1เนี่ยรถไหลลงเนินนะให้ดู รถไหลลงเนินอยู่ เข้าท่าดีว่า เบรกมือแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ อยู่เหมือนกัน ทีแรกป่าดึงแล้วผมยังเสียวๆอยู่เลยนี่ขนาดว่ารถลงเนินนะ4 ตัน 100ดึงเบรกมืออยู่ก็โอเคแล้วแหละ โอ้ใช้งบแค่1,000 กว่าบาทเอง ตัวนี้เลย แล้วป่าไปหาซื้อมาจากไหนหรือว่าเขาที่ร้านช่างกอก
ช่างก็สั่งมาครับ
อ๋อช่างสั่งมาใช่ไหมอ๋อ
มันเป็น solenoid ที่ว่ายิงพวกของเหลวอ่ะ มันจะมีแบบยิงลมกับยิงของเหลว
ใช้ 12 โวลต์
แต่ น้ำมันไล่ลมแทบไม่จบเลย
เบรกมือเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกเบรกไฟฟ้าเบรกล็อกเขาเรียกอะไรตัวมันเนี่ย
ใช่ใช่ ก็เหมือนเราเหมือนแล้วเราพูดมันไม่ใช่สวิตช์ burn แต่มันเป็นแบบเบรกล็อกไฟฟ้า
เบรกล็อกไฟฟ้าล็อกเบรกไฟฟ้าแล้วกันเป็นเบรกมือไฟฟ้าไปเลยนะโอเคใช้ได้นะฮะ
เบรกไฟฟ้า
ขอหน่อย
เดี๋ยว
เอาละฮะก็มาให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยนะครับก็ ไหลลงเนินก็สามารถที่จะดึงเบรกมืออยู่นะ แล้วก็ดูทรงรถป่าด้วยวันนี้ผมอยู่ที่ร้านราชาเพลาลอยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะมีคลิปที่ ร้านราชาเพลาลอยด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะ ผมจะมาดูว่าร้านราชาเพลาลอยนั้น เขามี การปรับแต่งอะไรบ้าง วางเพลาลอยนะครับเสริมแหนบแบบไหนนะสไตล์แบบไหนมีโปรโมชั่นอย่างไรอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะแล้วก็มีนาวาร่าด้วยรุ่นใหม่เลย ใหม่ล่าสุดมาแล้วก็จะมีมิซูด้วยนะครับของร้านราชาเพลาลอยเนี่ยเขาดีลกับบริษัทต่างๆเยอะเลยนะมีทั้งรีโว่นะของโตต้ามีอิซูมี โอ้ต้องบอกว่าฝีมือเขานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ กว่าจะได้ดีลกับบริษัทต่างๆเนี่ยนะฮะก็ต้องถือว่าฝีมือเขาต้องไม่ธรรมดาแน่เลยเราคอยมาติดตามชมนะว่ารายละเอียดนะครับผมจะพยายามนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูหลากหลายนะว่า ร้านเพลาลอยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะเขา ทำอะไรบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆได้มีทางเลือกกัน นี่ฮะเจ้าของร้านราชาเพลาลอยเลย เที่ยวนี้ป่าก็วิ่งฟรีไปหนึ่งเที่ยวเพราะว่าเปลี่ยนยางใหม่หนึ่งเส้น เพราะว่ายางบวมนะครับป่าวิ่งมาแล้วยางบวม ยางบวมก็เปลี่ยนเลยนะฮะเวลาวิ่งเนี่ยถ้ายางบวมเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเองเลยนะครับเวลาวิ่งแล้วมันจะกระดึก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 บวมอ่ะดีที่เรารู้ทัน นะฮะไม่ระเบิดถ้าระเบิดเนี่ยซุ้มมันจะเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขับรถเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ นะฮะใช้ประสบการณ์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขับอย่างเดียวไม่รู้เลยรถตัวเองเต้นรถตัวเองกระดึกกระดึกแล้วไม่รู้อะไรเลยเนี่ยไม่ได้นะครับนะฮะ เอาละวันนี้ก็นำคลิปสั้นๆมานะแจมความรู้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับส่งแหนบรถป๋า อ๋อสุดยอด ป๋านี่จัดหนักอยู่เรื่อยเลยนะครับนะฮะวิ่งสายไกลวิ่งสายยาวได้หมดเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็รอชมคลิปนะครับนะที่นี่อู่ราชาเพลาลอยเลยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มี2สาขานะ แล้วเจอกันนะครับในคลิปต่อไปรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะจ้า เดินทางแล้วครับเดินทางแล้วสับปะรดครับนครศรีธรรมราชครับโอ้ยสุดยอด ว้า วัยรุ่นจริงๆครับวัยรุ่นจริงๆโอ้โหออกตัวเฝ้าเลย นี่นะฮะ เดินทางปลอดภัยครับ